ก่อนหล่อนรอบหนึ่งนะคะนะคะศัพท์ไฮโซไหมคะเด็กๆมากเพลงนี้ค่ะนะแต่เราก็จำได้นะคะลูกอ่ะ ลองดูพร้อมกันค่ะ เป็นเพลงน่ารักน่ารักแบบในโบสถ์นะคะ ช่วยกันมั่วตามพี่ลูก อ้าว
God is so kind, benign and merciful. God is benevolent, He gives benevolence to a man who's courteous and humble like children. God is beneficent, oh God's beneficent.
อันนี้พิมพ์ผิดค่ะ
God will be with you, 'cause you are charitable, altruistic and philanthropic, Samaritan and humanitarian. God is gracious and very generous.
น้องๆค่ะวางปากกาเงยหน้าดูจอทีวีพร้อมกันค่ะ สามสี่ God is so kind, benign and merciful เด็กๆคะ God is benevolent, He gives benevolence to a man who's courteous and humble เด็กๆคะ น่ารักมาก God is beneficent, oh God's beneficence. God will be with you, 'cause you are charitable. เด็กๆคะ Altruistic and philanthropic, Samaritan and humanitarian. เด็กๆรับพร้อมกันค่ะ God is gracious and very, very generous. เราจะลองทวนอีกครั้งพร้อมเพลงนะคะ ใครดูโพยตาจะเป็นต้อ นะคะครั้งสุดท้ายจริงๆค่ะ เด็กๆคะพร้อมกัน มีสมาธิเราเรียนภาษาอังกฤษแบบมีธรรมะมีศีลสมาธิปัญญาค่ะ มีสมาธิค่ะเงยหน้าพยายามคิดว่าสะกดว่าไง
God is so kind, benign and merciful. God is benevolent, He gives benevolence
เด็กๆคะ To a man who's courteous and humble เด็กๆ
Children.
God is beneficent, oh God's beneficent. น้องๆคะ God will be with you, 'cause you are charitable, altruistic and philanthropic, Samaritan and humanitarian. God is gracious and very generous. เด็กๆคะ God is gracious and very อย่างน้อยจำได้คำสุดท้ายก็ยังดีนะคะ ล้อเล่นนะกลับไปทบทวนเองที่บ้านนะคะน้องๆคะนะไฮโซไหมคะเพลงของเรา Are we singing it just for fun? No, we sing for a reason. You know, we sing for our English top scores. We sing for the G A T exam ค่ะ เราไม่ได้ร้องเล่นนะ เราร้องไปเพื่อสอบ แกต ค่ะนะไม่เชื่อเรามาดูข้อสอบ แกต ที่วัด part นี้กันค่ะ One doesn't belong ค่ะ แปลว่าอะไรคะเด็กๆคะ One doesn't belong ค่ะ เลือกคำที่ไม่เข้าพวก Odd แปลว่าอะไรคะลูก แปลกค่ะ นะคะ Enconcept เรียกว่า odd one out เลือกคำที่แปลกกว่าคนอื่นเขานะคะทุกคนเงยหน้าในเพลงของเราเรียนไปแล้ว chubby อยู่ในเพลง is แปลว่า อ้วน stout อ่ะ อ้วน obese อ่ะ เฉลยข้อไหนเลยที่ไม่เข้าพวก จริงไหมคะ meager แปลว่าผอมหรือแปลว่าเล็กน้อยก็ได้ค่ะ ทุกตัวเป็น adjective หมดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อสอบ part นี้นะคะลูก ถ้าไม่รู้ศัพท์ดับอนาถไหมคะ ดับอนาถ มันจะเดาศัพท์จากบริบทได้ไหมคะ ไม่มีบริบทใดๆให้เดาค่ะลูกฉะนั้นน่ะวันนี้พี่แนนถึงได้เน้นมากๆเลยใช่ไหมคะนะเรื่องคำศัพท์นะคะ ต้องรู้ เดี๋ยวเราจะมีgrammar ท้ายชั่วโมงกันด้วยนะคะลูกนะคะ ทีนี้เนี่ย เด็กๆคะ อีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อ A merciful ใจดีหรือใจร้าย benevolent bene ใจดีหรือใจร้ายคะลูกนะคะอยู่ในเพลงเมื่อกี้ใช่ป่ะ God is so kind, be nice and merciful. God is benevolent, He gives benevolence. เพราะฉะนั้นถ้าหนูจะต้องเดาว่าคำที่ไม่เข้าพวกระหว่าง savage กับ compassionate หนูใช้ sense ดูค่ะ หนูว่าเป็นข้อไหนคะ ข้อ B boy เก่งมาก แปลว่าดุอะไรคะ ดุร้าย เพราะ compassionate แปลว่าเห็นอก เห็นใจ com แปลว่า to get like together รวม passion แปลว่าความรู้สึก ความหลงไหล นะคะ หรือแปลว่ากิเลสตัณหาก็ได้ค่ะ พี่แนนบอกเราต้องเรียนภาษาอังกฤษแบบมี passion มีความหลงไหล มีความทุ่มเทค่ะ ความรู้สึกร่วมกับคนอื่น เวลาที่เขาทุกข์เราก็ทุกข์กับเขา เราเห็นอกเห็นใจนั่นเองค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นทุกข้อเป็นบวกหมดยกเว้นข้อเดียวคือข้ออะไรคะลูก B boy นี่เป็นข้อสอบแกะจริง ๆ ที่ออกมาแล้วนะคะเด็กๆคะเพราะฉะนั้นเราร้องเล่นๆหรือร้องไปสอบคะ ดีมากค่ะพยายามหัดร้องด้วยตัวเองที่บ้านค่ะ อีก part หนึ่งที่วัดคำศัพท์ตรงๆเลย analogy น้องๆคะ analogy แปลว่าการเปรียบอะไรคะลูก เปรียบเทียบค่ะ นะคะ การเปรียบเทียบนะคะ analogy นะคะ น้องๆคะนะคะข้อนี้เนี่ยมันวัดทักษะนะคะความสัมพันธ์ค่ะนะคะการเปรียบเทียบเนี่ยเราต้องรู้ศัพท์นะคะทุกตัวนะคะ และเราต้องฝึกหาความสัมพันธ์ด้วยทุกคนเงยหน้า ไม่ต้องจดค่ะลูกอันนี้เน้นความเข้าใจค่ะ สมมติพี่นายบอกโจทย์ให้มาพิซซ่าสิบเอ็ด สิบสองถามว่าบัคตอบ แหมเก่งมากค่ะ นาตาลี นะคะคู่กับ อ่าพี่แนนคู่กับ วอเวียงนี่ไม่ไหวนะคะลูก นะคะเห็นพี่อย่างนี้พี่ก็เลือกนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ค่ะ น้องว่าเป็นหมอโอ๊คหรือพี่เวียงคะ นะคะอย่าแย่งกันค่ะ นะคะ เจ๊แดงคะ ความสัมพันธ์ที่ออกบ่อยที่สุดค่ะ นะเอาความเข้าใจนะคะลูกสมมติโจทย์ให้มา cat กับ animals ถามว่า mango ต้องคู่กับ อันนี้ออกบ่อยมาก คือแมวเนี่ยเป็นสับอะไร subset ของสัตว์ใช่ป่ะ อันนี้เป็นสมาชิก อันนี้เป็นกลุ่มใหญ่ใช่ป่ะ ฉะนั้นเนี่ยมะม่วงต้องเป็น subset ของผลอะไรคะ ผลไม้ น้องๆคะห้ามสลับที่ความสัมพันธ์ค่ะ ถ้าเอาสมาชิกขึ้นก่อน ตรงนี้จะเป็น fruit ขึ้นก่อน mango ผิดไหมคะ ผิดทันที แต่ว่า choice ต้องตอบข้ออื่น เข้าใจป่ะ แบบ subset หรือเป็นประเภทหนึ่งเนี่ยออกเยอะมากๆค่ะนะคะ ไม่เชื่อเราลองมาดูพร้อมกันค่ะในโจทย์ของเราค่ะ เด็กๆคะข้อ A utensil utensil แปลว่าอะไรคะเด็กๆคะ อุปอะไรคะ อุปกรณ์ scissors แปลว่ากรรอะไรคะกรรไกร นะอุปกรณ์กับกรรไกร นะคะอุปกรณ์กับกรรไกร truck แปลว่า รถบรรทุก และ passengers แปลว่า ผู้โดยสารค่ะ จดลงไปนะคะลูก cut แปลว่า เครื่องตัด นะคะ cut แปลว่าตัดใช่ไหมคะ cut เครื่องตัด knife แปลว่า มี tropical เขตอะไรคะ เขตร้อน และ pineapple เป็นอะไรคะลูก สับปะรด treatment การดูแล รักษาค่ะ diarrhea แปลว่า บิด จดลงไปค่ะ น้องๆค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นค่ะ นะคะ เอาใหม่นะคะ อุปกรณ์ กรรไกร รถบรรทุกผู้โดยสาร เครื่องตัด มีด เขตร้อนสับปะรดการดูแลรักษา และบิดค่ะน้องๆคะ ถ้าไม่รู้ศัพท์จะเดาศัพท์ได้ไหมไม่มีทางไม่มีบริบทใดๆจริงไหมคะลูกเพราะฉะนั้น